MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen Two คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณกณพ ศุภมานพหรือคุณโตนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจคอนเทนต์ LINE ประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราบันทึกเป็นภาพไว้ด้วยนะครับ
โอเค
ก็เอ่อจริงๆต้องต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผมเนี่ย เอ่อในฐานะที่ทำการตลาดมาเป็นสิบปีเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากที่สุดอันหนึ่งก็คือเรื่องของมีเดียแพลตฟอร์มนะฮะจากเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยทุกอย่างแทบจะต้องเป็นทีวีหมดเลยคือคือเวลาจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงทีวีก่อน
อืม อืม ครับ ใช่
ตอนนี้นี่โอ้โหทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้คุณกณพขออนุญาตเรียกคุณโตได้ไหมฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
นะครับผมอยากอยากให้คุณโตเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่แล้วก็ ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างในในในช่วงระยะเวลาสักสองสามปีเนี่ยครับ
ได้ครับ ก็สวัสดีนะครับเอ่อผมกนพก็ดูในส่วนของธุรกิจ Content Business ของ
ครับ
LINE ประเทศไทย
ครับ
ทีนี้เวลาพูดถึง Content Business เนี่ยเอ่อใน LINE ประเทศไทยจะมี สอง ธุรกิจหลักๆ อันที่หนึ่งก็คือ LINE Today
ครับ
ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มที่สำหรับอ่านข่าวหรือบทความต่างๆที่อยู่ใน
อืม
LINE
ครับ
นะครับ แต่วันนี้อีกอันหนึ่งที่ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือตัวที่เป็น LINE ที วี
อืม
ซึ่ง LINE ที วี เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าเป็นวิดีโอแพลตฟอร์ม
ครับ
นะครับสำหรับ คอนเทนต์ในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นจะเป็นอันหนึ่งที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆ
อืม
อืม
ครับ เราเชื่อว่าหลายคน เคยดู LINE ที วี อยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างหลากหลาย
ครับ อืม
เหมาะกับเอ่อต้องบอกว่าเหมาะกับพฤติกรรมของผู้บริโภคยุคใหม่ด้วยเนาะใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อทีนี้อยากถามตรงนี้เลยครับบอกว่าเอ่อพฤติกรรมของผู้ชมคอนเทนต์ในในประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
นะครับทีนี้เอ่อ แทบเรียกว่าผมว่า ปริมาณเยอะมากเนี่ยดูจากออนไลน์เกือบทั้งสิ้นทีนี้การเติบโตของตลาดเนี่ยครับโดยเฉพาะคอนเทนต์ประเภท ad supported video on demand เนี่ย
อืม
เอ่อเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค ก่อนก่อนก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมเล่าย้อนนิดหนึ่ง
ครับ
คือสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า
ครับ
เวลาเราพูดถึง โอ ที ที เนี่ย
อืม
มันก็คือย่อมาจาก Over the Top
ครับ
นะครับ เป็นการบริการข้อมูลเอ่อวิดีโอ หรือ Entertainment อะไรต่างๆเนี่ยผ่านอินเทอร์เน็ต
อืม
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าเขาจะมีก่อนที่จะมียุคแบบ mobile อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะ มันก็จะมีกล่องที่เป็นพวกเคเบิล
อ่า
กล่องที่เป็นเอ่อ อะไรผ่านรับบริการดูคอนเทนต์
ครับ
ทีนี้ เริ่มแรกเนี่ยเขาก็จะมีการให้บริการคอนเทนต์
ครับ
เอ่อเป็นแบบ on demand
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นบริการเหล่านี้มันจะเป็นสำหรับ ลูกค้าสมาชิกของกล่องเหล่านี้
อ่า อ่า
เขาก็เลยเรียกว่า over the top อ่า
อืม
มันก็เลยเริ่มมาจากตรงนั้น
อืม
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงตรงนี้ครับเอ่อ แพลตฟอร์มวิดีโอหรือ video on demand เนี่ย ภาพกว้างๆเนี่ยเราแบ่งออกเป็นประมาณสัก สี่ ประเภทขึ้นอยู่กับเอ่อ
ครับ
business model นะครับ
อืม
อย่างแรกที่เอ่อจะเราเราคุ้นเคยกันมากที่สุดก็คือ advertising
ครับ
นะครับเราเรียกว่า advertising เอ่อหรือว่า ad support
อืม
video on demand
ครับ
ตัวย่อเขาก็คือ เอ วี โอ ดี
ครับ
นะครับซึ่ง เอ วี โอ ดี เนี่ยผมว่าเราคุ้นเคยกันจากหลายๆแพลตฟอร์มนะฮะ
อืม ครับ
แน่นอนอันนี้ดูฟรีเอาพูดง่ายๆดูฟรีนะครับ
อืม
แบบที่สอง ก็คือเป็นแบบบอกรับสมาชิก
ครับ
อันนี้เราก็คือตรงตรงไปตรงมา subscription video on demand
อืม ครับ
ก็คือ เอส วี โอ ดี
ครับ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งซึ่งจริงๆผมว่ามันมาช่วงแรกๆแหละแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมมากในตัว business model ก็คือเอ่อ ที วี โอ ดี
อืม
ที วี โอ ดี ก็คือเป็น by transactional คือเหมือนซื้อหนังเป็นเรื่องๆ
ครับ อาโอเคๆ
อ่าเนี่ยซื้อหนังเป็นเรื่องๆแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือจะเป็นไฮบริดละ
อืม
เรียกว่าก็คือเอาหลากหลายรูปแบบมาผสมกัน
อืม
ทีนี้เอ่อแน่นอนครับพอเราพูดถึง business model เหล่านี้ อะไรที่จะใหญ่ที่สุดก็คือดูฟรีแหละ
อืม
อ่าเพราะว่าเอ่อมันเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายกว่านะครับ
ใช่ ครับ
ใน ภาพรวมประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เอ่อ อัตราส่วนระหว่างคนที่ดู เราพูดถึงว่าคนที่ดูวิดีโอหรือว่าทีวีเนี่ย
ครับ
คนที่ดูทีวีเทียบกับวิดีโอ on demand หรือ โอ ที ที เนี่ย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ทีวีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็วิดีโอ on demand อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เวลาเราพูดตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับคือจำนวนชั่วโมง ที่มีการรับชม
อืม อา
นะครับ เมื่อสอง สองสามปีที่ผ่านมาสมมุติประมาณปีเอ่อผมย้อนไปประมาณห้าปี
ครับ
สองพันสิบห้า
อืม
อัตราส่วนเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก เอ่อ เพิ่งประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันนี้มันมาเอ่อเมื่อสองปีที่แล้ว มันขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ
อืม
นะครับ ภายในอีกสามปีข้างหน้านะครับอัตราส่วนเนี่ยมันจะเป็นครั้งแรกที่
อืม
จำนวนคนดู บนวิดีโอ on demand หรือแพลตฟอร์ม
อืม
เท่ากับทีวีเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
อืม
ซึ่งในหลายๆประเทศเนี่ยเอ่อมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ
ครับ
ประเทศที่เอ่อดูแล้วใกล้เคียง ตอนนี้มีความใกล้เคียงกันระหว่างสัดส่วนสองอันนี้
อืม
คือยกตัวอย่างผมแบบบราซิล
อาครับ
นะครับ แต่ประเทศหนึ่งที่ ตัววิดีโอ on demand แซงทีวีปกติไปแล้ว
อืม
คือประเทศจีน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือประเทศจีนเขาเขาตอบรับเรื่องพวกนี้เร็วมากอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เอ่ออัตราการรับชมบนแพลตฟอร์มเนี่ยแซงทีวีไปแล้ว
อืม
ของประเทศไทยเนี่ยอีกสามปีข้างหน้าประเมินว่าจะเท่ากัน
ครับ
อ่า เอ่อเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เรื่องของการการปรับตัวของผู้บริโภค
อืม
และผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ย มันจะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจก็คือว่า นี้เราเวลาถ้าเราดูพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ย ก่อนหน้านี้เราจะคุ้นเคยกับว่า FOMO เนาะ
ครับ ใช่ๆอืม
Fear of Missing Out ก็คือแบบเฮ้ยฉันไม่อยากพลาดอะไรเลย
อืม
ถัดมาก็จะเริ่มมีแบบ JOMO
อืม
Joy of Missing Out คือแบบ อ่ะพลาดหน่อยดีกว่าไม่อยากเหนื่อย
<chuckles> ครับ
สิ่งที่เราเห็นจากการทำ วิดีโอ on demand เนี่ยพอมันเริ่มเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันจะมี พฤติกรรมหนึ่งก็คือ ผมเรียกว่า เอา missing out now is my option
อืม
อ่า คือการที่ ไม่ได้อยากพลาดนะกับคอนเทนต์ที่มี
อืม
อยากดูแต่ไม่ใช่ตอนนี้
อา
คือมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็น choice
ครับ
ของ ของคนดู
อืม
ที่ว่าฉันจะดูเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ฉันอยากดูตอนไหนก็ได้
อืม
นะครับ ความน่าสนใจคือทุกวันนี้เวลาเรามีสมมติมีละครบนบนช่อง
ครับ
ละครมีสองวันติด
อืม
ถ้าเรามาดูเอ่อ stat ย้อนหลัง
อืม
วันที่คนเยอะเยอะที่สุด ไม่ใช่วันแรกไง
อา
คือวันที่สอง
ครับ
ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูทีเดียว
อ๋อโอเคๆ
อันนี้พฤติกรรมนี้จะเริ่มเห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ
อืมๆๆ
หรือว่าถ้ามีซีรีส์บนเอ่อบน LINE ที วี เนี่ย จะมีคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่จะไม่ตามดูเป็นอาทิตย์
รออวสานก่อน
รออวสานทีเดียวจบแล้วมาดู
อา เราอาจจะ
อ่า
ดูทีเดียวหมดเลยทั้งสิบตอนเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ ครับมันก็จะเป็นมันก็เป็นศัพท์ที่ที่ตอนนี้มันขึ้นมาใหม่คือ binge watching
อืม
อ่าซึ่งมันมันก็เกิดขึ้นกับ คอนเทนต์ไทยด้วยแล้วเช่นกันอืม
อืม แล้วแล้วก็การที่มันต้องเรียกว่าเดี๋ยวนี้ prime time ก็ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนก็ prime time ก็คือเราสะดวก
ไม่เหมือนแล้ว ครับ อืม
ก็เป็น prime time ใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่า เอ่อผมว่าด้วยพฤติกรรมของคนด้วยความคุ้นชินกับเทคโนโลยีความ
อืม
เอ่อ สิ่งที่เราเราต้องการเอ่อตอบโจทย์ตัวเองมากขึ้นแต่ละคนมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถกำหนด prime time ได้
อืม
จากเดิม เมื่อก่อนเวลาเรามีละครดังๆหนึ่งเรื่อง ถนนโล่ง
ใช่
เดี๋ยวนี้เราไม่เคยไม่เจอปรากฏการณ์นั้นแล้วนะครับเพราะว่าคนไปดูย้อนหลังได้
อืม ใช่
เออซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบเออมันก็จะเห็นว่า คนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วนะอืม
อืม ผมขอถามเพิ่มเติมตรงตรงตรงเกี่ยวกับเทคโนโลยีนิดนึงครับ
ได้ครับ
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านของเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่อง ห้าจี อีกครั้งหนึ่งอะเนาะเอ่อคิดว่าเมื่อ
อืม
ห้าจี มันมาถึงแล้วเนี่ยนะครับคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตน่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเนี่ยนะเอ่อมันจะไปเปลี่ยนไปเร่งปฏิกิริยาเรื่องนี้ไหมครับ
มีผลอย่างมากแน่ๆ
อืมครับ
เพราะว่าผมว่าทุกวันนี้ barrier หนึ่งของอุปสรรคหนึ่งของของคนที่จะดูคอนเทนต์เหล่านี้
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของตัวเอ่อ data
อืม
ก็จะมีความ concern เรื่องของการใช้งาน Data นะครับ
อืม
รวมถึงว่าเทคโนโลยีการบีบอัดตัวคุณภาพต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะยังเอ่อไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรแฟนซีได้มาก
อืม
แต่ว่าพอ ห้าจี มาเนี่ยปริมาณ Data ที่มีการใช้งานเนี่ยรวมถึงผมเชื่อว่า เป็นเรื่องของการนำเสนอแพ็กเกจต่างๆของผู้ให้บริการมันจะเปลี่ยนรูปแบบ
อืม
พอถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะเริ่มผมเชื่อว่ามันจะไม่ได้มีการต้องมา concern เรื่องแบบนี้ต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นจากเดิมที่อุปสรรคที่เป็นเอ่อเรื่องใหญ่โดยเฉพาะกับคนไทยอีกมากเนี่ยมันจะเริ่มหายไปเพราะถึงตรงนั้นเนี่ยเอ่อไอการการเข้าถึงหรือการรับชมผ่านแพลตฟอร์มแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบไม่ไม่ได้มีอุปสรรคเรื่องพวกนี้เลย
อืม อืมครับอีกนิดนึงครับตัว
อืม
device มีผลไหมครับตอนนี้เราเห็นว่ามัน shift มันอยู่ที่ตัวเครื่องมือถือเยอะขึ้นไหมครับ
อือฮึ เอ่อหลักๆถ้าเป็นการดูผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย
อืม
เอ่อสัดส่วนหลักเป็นมือถืออยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้สิ่งที่เราเห็นมากขึ้นเนี่ยวันนี้คนกลายเป็นว่าคนดูผ่านจอใหญ่มากขึ้น
อืม
คือจากเดิมเรานึกถึงว่าเวลาคนดูเอ่อคอนเทนต์ย้อนหลัง
ฮะ
พฤติกรรมคือเขาจะดูเพื่อเป็นใช้คล้ายๆใช้คำว่าช่วงเวลาที่เขาว่างหรือช่วงเวลาที่ออกไปข้างนอก
อืม อืม
ก็จะดูผ่านโทรศัพท์มือถือจอเล็กนะครับแต่วันนี้ด้วยคอนเทนต์หลายๆอย่างที่มันถูกดีไซน์มาเพื่อทำให้เป็นการดูแบบผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
อืม
การที่เขารับชมคอนเทนต์เนี่ยเขาจะบอกนี่คือการตั้งใจเข้ามาดูคอนเทนต์
อืม
แต่ทีนี้การตั้งใจดูคอนเทนต์เนี่ยดูผ่านจอเล็กมันไม่สนุกอะ
อ่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่อืมอืมอืม
มันมันไม่มัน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 ไม่ได้อารมณ์ด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่ตอนนี้มันสามารถทำให้ stream ขึ้นผ่านจอใหญ่ได้
อืม
นะครับหรือว่าด้วยสมาร์ททีวีต่างๆที่มันสามารถ install แอปพลิเคชันพวกนี้ได้เนี่ยเอ่อคนก็จะเข้าไปดูตรงนั้นมากขึ้นนะครับสิ่งที่เราเห็นคืออัตราการเติบโตของคนที่ดูผ่านจอใหญ่มันโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ทุกๆเดือนมีมีอัตราการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
และจากเดิมเนี่ยคอนเทนต์ที่ดูผ่านจอใหญ่เนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเอ่อเหมือน Family นิดนึง
อืมอืม
อ่ะแต่ตอนนี้เทรนด์มันกลายเป็นว่าเอ่อสมมุติคอนเทนต์ที่ตอนนี้เป็นเป็นกระแสมากในประเทศไทยคือผมยกตัวอย่างอย่างคอนเทนต์วาย
อืมอืมฮะ
ก่อนหน้านี้คอนเทนต์วายจะดูผ่านคนดูจะดูผ่านจอเล็ก
อืม
พอรู้สึกว่าไม่อยากเปิดเผย
อืม
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือคนดูผ่านจอใหญ่มากขึ้นเยอะเลย
อืม
แล้วตรงนี้มันมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในในภาพรวมของอุตสาหกรรมคอนเทนต์
ครับ
เราจะเห็นว่าสื่อหลักบางช่องเริ่มเริ่มมาสามารถโฟกัสหรือตั้งใจทำคอนเทนต์ประเภทที่จากเดิมไม่มีใครกล้าทำ
อืมอืม
วันนี้สามารถทำได้
อืม
เพราะว่าพอมันสิ่งที่เราเห็นคือพอดูผ่านจอใหญ่ปุ๊บ คนดูเนี่ยจะเป็นคนกลุ่มใหม่มากขึ้น
อืม
คนจากเดิมเป็นวัยรุ่นตอนนี้เราจะเริ่มเห็นว่ามีกลุ่มผู้ใหญ่เข้ามาดูมากขึ้น
ครับ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของของสิ่งที่มันเปลี่ยนไป
อืมโอ้น่าสนใจมากพฤติกรรมเปลี่ยนเร็วจริงๆนะ
พฤติกรรมเปลี่ยนเร็วมากครับ
landscape เปลี่ยนเร็วขนาดนี้พฤติกรรมเปลี่ยนเร็วขนาดนี้คอนเทนต์เปลี่ยนเร็วขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแข่งขันระหว่างทีวีแบบดั้งเดิมกับ กับออนไลน์เนี่ยคอนเทนต์เนี่ยมันดูเดือดมากไหมครับ
เออ ผมว่าอยู่ที่อยู่ที่วิธีการมอง
อืม
อยู่ที่มุมมอง
ครับ
คือถ้าจากช่วงแรกๆเนี่ยสมัยที่ โอ ที ที เกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ย
ฮะ
ผมเชื่อว่า มองเป็นคู่แข่ง
อืม
เพราะมันคือการมันคือการแย่งเวลากัน
ใช่
คนหนึ่งดูคอนเทนต์ได้มีเวลาจำกัด
อืม
จะดูที่ไหน ก่อนหน้านี้คือ เอ่อทีวีก็ผลิตคอนเทนต์
ฮะ
ออนไลน์ก็ผลิตคอนเทนต์และแย่งกัน
อืม
แต่วันนี้พอผมว่าทุกคนในอุตสาหกรรมเนี่ยเริ่มเรียนรู้แล้วว่า พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เราจะไม่มองว่าทีวีนี่คือทีวี
อืม
นี่คือออนไลน์ สิ่งที่ทุกคนเริ่มมองเห็นคือ ทั้งสองอันมันอยู่ใน journey ของคนดู
อืม
มองให้มันเป็นภาพของของ journey สิ่งที่เราเห็นคือคนดูคอนเทนต์ บางทีก็ไม่ได้เลือกนะว่าฉันจะไม่ดูทีวี
อืม
ฉันจะดูแค่ออนไลน์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนติดตามเพราะคอนเทนต์
อืม
แล้วเขาสะดวกตรงไหน
อืม
ที่ไหน บางครั้งคนดูสดบนทีวี มาดูย้อนหลังบนแพลตฟอร์มออนไลน์
อืม
ดู อี พี หนึ่ง บนทีวี อี พี สอง ดูบนออนไลน์
อืม
อี พี สาม กลับไปดูทีวี
อืม
มันก็เกิดจะเป็นภาพเป็นเป็นวงจรแบบเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อ มันสิ่งที่ทั้ง LINE ที วี และ ผมเชื่อว่าทาง ผู้ผลิตคอนเทนต์รวมถึงทุกคนในอุตสาหกรรมนี้เริ่มเห็นแล้วว่าการที่มัน หนึ่งบวกหนึ่ง มันมันคงไม่ใช่สองละ เออมันเป็นมากกว่านั้น
ครับ
นะครับ สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือตอบโจทย์คนดูให้ได้
อืม
ถ้าเราเอาตัวแพลตฟอร์มหรือตัวมีเดียเป็นตัวตั้ง
อืม
วิธีการนำเสนอจะเป็นรูปแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเอาคนดูเป็นตัวตั้งนะครับวิธีการที่ดีไซน์
อืม
journey ทั้งหมดมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
และถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้กับทุกคน สู้แบบแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นไปด้วยกันได้
อืม
อืม
ครับ ตอนนี้ในฐานะที่ต้องบอกว่า LINE ที วี เติบโตเร็วมากนะจริงๆผมก็ซื้อ ad กับ LINE ที วี เหมือนกัน
อืมครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ก็อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนี้สถานการณ์การเติบโตเป็นยังไงบ้างแล้วเอ่อเราเห็นอะไรที่เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจของ LINE ที วี บ้างครับ
ถ้าพูดถึงเอ่อ LINE ที วี เนี่ยวันนี้เราเข้าถึงคนได้ประมาณสี่สิบล้านคน
อืม
ยอดวิวเรานับ play view นะครับ
ครับ
เอ่อประมาณปีหนึ่งเนี่ยอยู่หลักประมาณสัก หกพัน ล้าน
อืม
หกพัน ล้านวิวมันมันเยอะแค่ไหนผมผมพยายามเปรียบเทียบแบบนี้
อืม
ถ้าเราเทียบกับ ที วี rating
ครับผม
ที วี rating ปัจจุบันเนี้ยเอ่อสมมติละครเรื่องหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสมมติสามหรือสี่ถ้าเราถ้าเราเอ่อลองดู
อืม
ที วี rating นะครับ rating สี่เนี่ยมันจะเข้าถึงคนดูได้ประมาณสักเอ่อสองล้านคน
สองล้านคนครับ
โดยประมาณนะครับเพราะว่า rating rating หนึ่งเนี่ยคือคือประมาณ ห้าแสน คน
อืม
ทีนี้โดยปกติเนี่ยเวลาที่เราดูละครหนึ่งเรื่องสมมติเราแบ่งเป็นห้าเบรก
ครับ
นะครับอ่ะสรุปรวมแล้วเนี่ยมันเปรียบเทียบเท่ากับว่าในทุกๆวันเนี่ยเรามีละครสี่เรื่อง
อืม
ถ้าเทียบกับ ที วี rating ปกติ
ครับ
นั้นทุกวันมีละครฉายสี่เรื่อง
อืม
นะครับนี่คือภาพรวมของของยอดวิวทั้งหมดการเติบโตเนี่ยเอ่อสิ่งที่เราเห็นคืออัตราการเข้าโฆษณาก็เติบโตขึ้น
อืม
มากขึ้นนะครับคือก่อนหน้านี้ครับจะมีเอ่อ barrier หนึ่งจากเอ่อนักการตลาด
ครับ
สมมติเราบอกว่าคอนเทนต์หนึ่งที่อยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยอาจจะเริ่มเอ่อกังวลในส่วนของคอนเทนต์นะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเอ่อ safe กับแบรนด์ไหมก่อนหน้านี้นะครับทีนี้พอเราเป็น
อืม
LINE ที วี เนี่ยเราเองก็ส่วนใหญ่เป็นคอนเทนต์ที่มาจากช่องทีวีนะครับคือนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของ LINE ที วี แล้วก็ตอนนี้เราก็มีคอนเทนต์หลากหลายเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนทั้งหมดเนี่ยมันคือเอ่อมันเป็นรูปแบบของการ curated content นะครับมันก็จะทำให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยมั่นใจมากขึ้นหลายๆอย่างที่เราก็จะเริ่มเห็นว่ากลุ่มคนดู LINE ที วี หลักๆเนี่ยอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปี กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อแน่ๆ
อืม
และเป็นกลุ่มที่เราจะเห็นชัดเจนว่าเขา shift จากทีวีปกติมาเป็นออนไลน์แน่ๆ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อแบรนด์หรือว่าสินค้าที่ต้องการจะเจาะกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้
อืม
เขาก็ต้อง shift media มาตรงแพลตฟอร์มเหล่านี้เช่นกัน
ครับ
นะครับดังนั้นนี่คือในภาพรวมเนี่ยทั้งเอ่อย้อนไปนิดนึงก็คือเรื่องของผู้ผลิตคอนเทนต์
อืม
หลังจากที่เริ่มมองว่ามันเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันใน journey ของ user
ครับ
จนมาถึงกลุ่มนักการตลาด
อืม
ที่มองว่าจะเข้าถึง user กลุ่มนี้นั้นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ถามเจาะลึกไปนิดหนึ่งในฐานะที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของแบรนด์นะฮะแล้วก็มีเรื่องของเอ่อการ
ครับ
ขับเคลื่อนของโฆษณาในในในแพลตฟอร์ม LINE ที วี เนี่ยตรงนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงว่าโอเคเอ่อคน shift มาลงใน LINE ที วี มากขึ้นนะครับที่คุณโตเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยการพัฒนาของตัวลูกค้าเองที่เป็นที่เป็นแบรนด์เนี่ยเขาเขามองเขามองบทบาท เราเปลี่ยนไปไหมฮะ
เอ่อถ้าย้อนนิดนึงก็คือว่า จากที่เราบอกว่า journey มันสมบูรณ์มากขึ้น
อืม
มันก็จะมี มองมุมหนึ่งเมื่อก่อนเราเราพูดถึง ที วี rating อย่างเดียว
ใช่
ตอนนี้ มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ Digital Content Rating
อืม
นะครับ มันคือการวัด rating บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด สิ่งที่ ต่อไปนี้นักการนักการตลาดจะเริ่มใช้มากขึ้นคือนำสองส่วนนี้มารวมกัน
อืม
นะครับ ทีวีอาจจะเข้าถึงคนกลุ่มหนึ่ง แพลตฟอร์มออนไลน์เข้าถึงคนอีกกลุ่มหนึ่ง จากเดิมมองว่าลงทุน ad เอ่อโฆษณาในทีวีเข้าถึงคนสมมติสองล้านคน
ครับ
บวกกับแล้วมองว่าออนไลน์เป็น เป็นอีกกลุ่มส่วนหนึ่งที่อยู่ในสองล้านคนนั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ลงทีวีอย่างเดียว แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคือ มันไม่ใช่ละ สองล้านบนทีวีอาจจะมีอีก ห้าแสนบนออนไลน์
อืม
เพราะฉะนั้นนักการตลาดจะต้องเริ่มเริ่มกระจาย กระจาย media spending เอ่อเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนที่ได้เยอะขึ้น
อืม
นะครับ ชิ้นงานต่างๆในการดีไซน์ก็จะแตกต่างกัน
อืม
นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยใช้พลังของทั้งสองแพลตฟอร์มเนี่ย ไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ
อืมครับโหนี่จริงเลยเดี๋ยวนี้ดิเอ่อออกแบบเรื่อง media spending นี่ยากกว่าสมัยก่อนเยอะมากสมัยก่อนมี
ใช่
มีอะไรให้เลือกไม่เยอะก็
อืม
ก็ตรงไปตรงมาใช่ไหมเดี๋ยวนี้โอ้โหมีความซับซ้อนแล้วก็มันขึ้นอยู่กับ
ครับ
objective ของแคมเปญหรือของการโฆษณาในรอบนั้นด้วยใช่ไหมว่าจะทำยังไง
ถูกต้อง คือยกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมุติว่า คอนเทนต์ละครบนบนช่องทีวี
อืม
กับซีรีส์บนออนไลน์เนี่ยวิธีการเล่าเรื่องไม่เหมือนกันเลยนะ
ใช่ใช่
อืมความรวดเร็วความกระชับหรือความจำเป็นในการสร้างองค์ประกอบแวดล้อมเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
คอนเทนต์ยังไม่เหมือนกันแน่นอนการดีไซน์โฆษณาที่ ที่ต้องดึงดูดคนดูมากกว่ามันต้องแบบต้องต้องแตกต่างจริงๆเหมือนกันอืม
อืม อืมครับก็น่าสนใจผมว่าก็น่าน่าจะมีความท้าทาย
อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ก็ไปก็การเปลี่ยนแปลงมาตลอดเนี่ยทางไลน์
ครับ
ที วี เองในฐานะที่เป็น ผู้ให้บริการต้องเรียกว่าชั้นนำมี user สี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าความท้าทายของการพัฒนา โอ ที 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 วี ต่อไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะความความท้าทายด้วยโอกาสด้วย
อืม ตอนนี้ใน ผมพูดถึงในในภาพรวมอุตสาหกรรมแล้วกัน
ครับ
วันนี้ โอ ที ที เนี่ยเราก็คือ มันมันเหมือนจะเข้าถึงคน
อืม
กลุ่มหนึ่งนะครับคนที่ตอบรับกับเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็วกลุ่มคนเมืองที่มีความต้องการหรือว่าต้องการจัดการเรื่องเวลานะครับ ในขณะที่ ส่วนอีกส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ย ยังไปไม่ถึงจุดนั้น
อืม
ว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยเราแข่งกันบน กลุ่มกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
กลุ่ม target กลุ่มหนึ่ง อุตสาหกรรมนี้จะเติบโตขึ้นไปได้กว่านี้จะต้องมีมันจะมี อีก S curve หนึ่งแหละ
อืม
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของเทคโนโลยีมันจะต้องเป็นเรื่องของการเอ่ออะไรที่ผลักดันให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาถึงตรงนี้
อืม อืม
สมมุติเราบอกว่าเทียบกับ เอ่อ ชำระเงินเอ่อ mobile banking หรืออะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก่อนโควิดผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้ทดลองใช้อ่ะ
อืม
พอหลังจากที่มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่าง
อืม
ทุกคนก็คือเริ่มใช้กันเป็นปกติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า เอ่อตอนนี้ ตรงนี้ยังไงพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปอยู่แล้ว
อืม
เทรนด์เปลี่ยนไปอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ที่ว่าตัวเร่ง ที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ย
อืม
เข้ามาถึงตรงนี้
อืม
มันจะต้องช่วยกันยังไง
ครับ
ทั้งทั้งผู้ผลิตคอนเทนต์ทั้งตัวแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็
อืม
นักการตลาด
อืม
ที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไง
ครับ ขอถามเพิ่มเติมนิดนึงครับเรื่องอันนี้อยากรู้จริงๆเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยครับ
ได้ ครับ
คุณโตเห็นคอนเทนต์มาเยอะมากเลยเนี่ยมันมีมันมีจุดร่วมไหมครับว่าอันไหน แนวคิดแบบไหนจะประสบความสำเร็จ
ผมว่า คอนเทนต์เนี่ยไม่มีสูตรสำเร็จ
อืม
ไม่มีใครตอบได้ครับ
ฮะ
คือเราทำงานกับ ช่องทีวี
อืม
ซึ่งมีทรัพยากรเยอะมากมีประสบการณ์เยอะมาก เวลาที่ มองวางแผนว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแน่ๆเพราะมีองค์ประกอบเหล่านี้
อืม
มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้
อ่า
หรือเรื่องนี้ที่ดูแล้วไม่ไม่ได้มีองค์ประกอบแห่งความสำเร็จเลยแต่สุดท้ายประสบความสำเร็จ
อืม อืม
คือตรงเนี้ยมันคือ ผมว่ามันเป็นมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งแหละแล้วมันก็เป็นความท้าทายของเอ่อทั้งผู้ผลิตทั้งแพลตฟอร์มด้วย
อืม อืม
นี่คือความ challenge ว่าทำยังไงเราถึงจะ เอ่อเข้าใจผู้บริโภค
อืม
แล้วก็ เป็นสามารถจับสิ่งที่ มันถูกที่ถูกเวลาได้
ครับ
อืม
เออเนี่ยเป็นเป็นคำถามต่อไปของผมเลยฮะในฐานะที่เราเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มสามารถเก็บข้อมูลได้เร็วกว่าทีวีแบบดั้งเดิมเยอะมากทีวีแบบดั้งเดิมนี่โอ้โหกว่าจะเก็บข้อมูลทีนี่ก็ต้องยาวมากเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันช่วยไหมครับให้เราเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้น
มันมันช่วยแน่ครับคือเอ่อ
อืม
อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนแรกว่าสมมติมีละครมีสองวัน
ฮะ
เราจะเห็นทันทีเลยว่า คนดู เอ่อวันไหน
อืม
เยอะมากกว่ากันคนดู ช่วงไหน เอ่อเบรกไหน
อืม
เยอะเป็นพิเศษ นะครับแล้วก็กลุ่มคนดูจะเป็นคนกลุ่มไหนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเข้าใจเราเองก็ สามารถส่งต่อไปยังผู้ผลิตคอนเทนต์ได้
อืม
สามารถนำเสนอไปยังนักการตลาดหรือว่าเจ้าของสินค้าผลิตภัณฑ์ได้ว่าโอเคคนดูคอนเทนต์ประเภทนี้
อืม
เป็นคนกลุ่มนี้
อืม
สามารถที่จะ target ได้ชัดเจนมากขึ้น
อืม
นะครับหรือว่า เอ่อเรื่องนี้แนวโน้ม น่าจะเป็น target กลุ่มประมาณนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในการวางแผนสื่อต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอ่อเข้าถึงและเจาะกลุ่มได้ตรงมากขึ้น
อืมคือ Data ที่มาช่วยให้เราดีไซน์ทั้งคอนเทนต์ทุกมิติได้ดีขึ้นหมดเข้าใจลูกค้ามากขึ้น
ใช่ ถูกต้องครับ
ตอบคำถามที่สมัยก่อนนี่โอ้โหต้อง
ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการในการตอบอืม
<laughs> ใช้หลายเดือน ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ตอบได้ทันทีเลย
ใช่
โอ้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ
อืม ครับ
สุดท้ายครับผมถามแขกรับเชิญทุกคนที่มารายการของเรา วิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับคุณโตได้ได้ได้ประสบการณ์หรือว่าได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้างอยากให้เล่าให้ฟังของเราฟังหน่อยครับ
สิ่งหนึ่งที่ ถ้าพูดถึงตัว LINE ที วี เนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นว่าช่วงโควิดปุ๊บที่ทุกคนล็อกดาวน์เนี่ย อุตสาหกรรมนี้ได้ได้ประโยชน์
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเราขอบคุณโควิดนะแต่สิ่งที่เราจะบอกคืออุตสาหกรรมนี้ได้ประโยชน์เพราะเพราะคนต้องใช้เวลาบนนี้มากขึ้น
ฮะ ครับ
อัตราการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ โอ ที ที
อืม
ในประเทศไทยเนี่ยเติบโตขึ้น เทียบระหว่างก่อนโควิดคือช่วงมกราคม
ครับ
จนถึงช่วงประมาณเอ่อหลังที่เริ่มหลังคลายล็อกดาวน์ประมาณสักพฤษภาคมเติบโตขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แล้วทำให้คนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้อะไรแบบนี้มากขึ้นนะครับ
อืม
แต่หลังจากผ่านไปสักระยะหนึ่ง
อืม
หลายคนจะมองว่าเฮ้ยธุรกิจเอ่อ แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งสิ่งที่มันซ่อนอยู่คือ ช่วงโควิด ผลิตคอนเทนต์ไม่ได้
อ๋อ
จะเริ่มเห็นว่าทีวีหลายๆช่องเอาคอนเทนต์มา
อา
rerun นะครับแพลตฟอร์มอย่างเราเองก็ ไม่ได้มีคอนเทนต์ใหม่
อืม
อันนี้มันคือเป็นสิ่งที่แบบ เราใช้ว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็น
อ๋อไม่มีใครนึกถึงเนาะเรื่องนี้อืมๆครับ
คลื่นใต้น้ำอ่ะ เออ สิ่งที่ผมกำลังกังวลตอนนี้คือ ผมมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างคล้ายกัน
อืม
เรารู้สึกว่าผ่อนคลาย
อืม
อะไรบางอย่างจะดีขึ้นแต่ผมเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างใต้น้ำที่เราอาจจะยังไม่เห็น
อืม
อันนี้เราพูดถึงเศรษฐกิจโดยทั่วไป
ครับ
ซึ่งก็ต้องก็ต้องเรียกว่าจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม
ถ้าพูดถึงเอ่อเราเรียนรู้อะไรนะครับ ผมมองว่า มันมีโอกาสอยู่ทุกสถานการณ์ อย่างที่บอกว่า เออเป็นสิ่งที่เราไม่ไม่เคยคาดไม่มีใครคาดคิดมาก่อนพอเจอปุ๊บเอ้ยมันมีมันมีโอกาสในแง่ของ ของคอนเทนต์นะครับมันมีโอกาสในแง่ของเอ่อการที่คนเข้ามาเรียนรู้มากขึ้นนะครับ เราเองก็ต้องเรียนรู้ว่า เข้าไปเรียนรู้จากข้อมูลที่เรามีอยู่ การเติบโตขึ้นมาจากคนกลุ่มไหนนะครับคอนเทนต์ประเภทไหนได้รับความนิยมมากขึ้น แล้ว เราสามารถที่จะวางแผนได้ว่าต่อจากนี้เราควรจะนำเสนออะไรนะครับผมว่าสิ่งที่เราเรียนรู้นอกจากนี้ก็คือว่า ช่วงที่มีโควิดแรกๆเนี่ย คนก็ต้องการอะไรที่ บันเทิงเนี่ย
อืมอืม
ดูอะไรที่สนุกมากขึ้นดูอะไรมากขึ้น
ฮะ
แล้วพอช่วงล็อกดาวน์ผ่านไประยะหนึ่งคอนเทนต์ที่เราเริ่มเห็นเติบโตมากขึ้นคือ ไลฟ์สไตล์กินเที่ยว
อืม อืม
เพราะคนโหยหา
อืมอืม
ไปไม่ได้ขอดูละกัน
ฮะ อืม
อันเนี้ยผมว่าเราต้องเรียนรู้ว่า เรียนรู้ให้มากขึ้นว่าแต่ละช่วงมันมีอะไร
อืม
แล้วจับข้อมูลทั้งหมดไปวางแผนเพื่อตอบรับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น
อืมครับโอ้โหวันนี้ครบถ้วนได้ความรู้ใหม่ๆเพียบเลยนะครับต้องขอขอบคุณคุณกณพ
ครับอืม
ศุภมานพนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจคอนเทนต์ LINE ประเทศไทยขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณคุณโรวิทด้วยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Presented by.
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู